ไม้ฟอสค่ะ Are you live ค่ะ
Pardon?
Do, do you live here?
Are you live ค่ะ
Yeah.
Oh, beautiful.
Okay.
<laughs>
But you good for walk up and down.
Yes,
<laughs>
a little bit.
Good exercise.
Yeah, a little bit. But good for you exercise.
<laughs>
Right.
Good for the body.
Yes, steps are good.
Yes. ไม้ฟอสลิงฮะ
Alle stenene, de er blevet båret herop. Hele vejen op.
แวะน่ะ
Bære. Det synes jeg er ret imponerende.
นี่ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็นี่เด้อไอ้คนท้องที่เนี่ยค่ะ เขาก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ปีนขึ้นมาทั้งสิ้นแหละค่ะ ไอ้นี่นะไอ้พวกหินพวกอย่างนี้เขาก็แบกขึ้นมาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะสาวสาวพิจิตรกับยายผึ่งกับพ่อใหญ่คาเซนกะนี่แหละเด้อเอิ้นยายผึ่งเนาะกะจิพากันย่างมาเด้อค่ะ มาเบิ่งว่าเทิงๆเป็นจังไดสวยงามมากเลยค่ะ ข้างบนแกแต่ฟอสวะฟอสอุ้ยสิกเบิ่งเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะปาดอันนี้กะคนอยู่โอ้ยเบิ่งหน้าสาวพิจิตรจะให้เบิ่งวิวนี่ค่ะพอขึ้นมาจากเทิงเทิงนี่กะวิวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวยงามมากเลย เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็ที่จุดชมวิวของของเมืองอ่าพอโตวีนเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะ ดูนะคะ ก็สวยงามมากเลย เบิ่งค่ะ ก็หลายๆจุดเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยว เบิ่งเด้อค่ะก็มาเห็นของที่เขาบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องค่ะก็สวยงามมากเลย เห็นบ่ นี่ก็จะมาทั้งโบสถ์ค่ะนี่ก็ คนที่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อเห็นบ่คนที่ก็ปลูกสวน สวนก็จะเป็นพวกองุ่น ก็พวกเชอร์รี่นะคะ ก็ต้นบักนาวก็ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้ะ เบิ่งเด้อต้นบักนาวต้นใหญ่ใหญ่ ต้นใหญ่ซ้ำต้นไอ้ สีดาบ้านเฮาล่ะค่ะกะหัว ก็เป็นจังซี่ อันนี้บ้านเขาเด้อค่ะบ้านเขาอยู่ประจำ อาจจะเป็นทั้งโรงแรมแล้วก็เป็นบ้าน พ่อใหญ่ก็ไปละ นี่ก็เป็นโบสถ์ที่ระฆังดังต้องแน่งต้องแน่งเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะนี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพ่อใหญ่หายแล้วพี่น้องค่ะเราไปขวาหรือไปซ้ายเราไปเดาเอาเออจีแล้วอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แล้วอยู่นี่
Se en tagterrasse.
Ja, det er sådan noget, du tænker.
Prøv at se ham der, har bordtennisbord heroppe. Hvordan tror du, den er kommet herop?
Det er dit bord der.
Ja, hvordan tror du, den er kommet herop?
Gå.
Så vi kan bore den op ad trapperne.
Hæ?
Så vi borer den hele vejen op ad trapperne.
Ja, det er. นี่ขอเป็นนักท่องเที่ยวจักมื้อเด้อค่ะ ถ่ายถ่ายวิดีโอไปนำเด้อจ้าพี่น้องค่ะ Flot.
Skal jeg sidde lidt for?
<laughs> Derovre, vi har derovre, i en bæk derovre. Derovre, skat.
Ja, ja.
Ikke?
Så gør man tjeneste.
Yes.
Kun jeg hente en øl til mig.
Hmm?
Kun jeg hente en øl.
<laughs> I hotel ikke?
Bare.
Det var bare.
Så.
Ja, det er godt. เบิ่งไปนำกันนะจ้าพี่น้องค่ะ Det er flot. ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ สาวพิจิตรคนงามกับพ่อใหญ่คาเซินต้องบอกว่า คลิปนี้ต้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อค่ะ ก็จะสวยงามมีวิวมีคลิปต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวพิจิตรในอยเด้อจ้า